สวย สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆทุกคน One Day with Kevin นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการอยู่ที่ seychelles นะครับ ตอนแรกว่าจะทำแบบ Wake up วิดีโอ ดูหน้าตัวเองเอา ไม่รอด ไม่ไหว ดูวิวเธอเธออืม เอช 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 เออโอเค สำหรับ stop แรกของวันนี้นะครับ จุดแรกก็คือเรามากันที่โรงแรม HILTON นะครับ เป็น HILTON seychelles ลาบลิส Resort and Spa ผมคิดว่ามันน่าโรงแรมตัวโรงแรมของเขาจริงๆอ่ะน่าจะอยู่ที่เกาะ อันนี้น่าจะเป็น bay ต้อนรับอะไรประมาณนี้ เป็นล็อบบี้นะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ คือบรรยากาศจะบอกว่า feeling มันจะต่างจากเอ่อเอ่อมาลดีฟอะเพราะว่ามาลดีฟมันจะเป็น feel แบบเหมือนคุณคู่ฮันนีมูนอย่างเงี้ย อันนี้จะมาอารมณ์แบบครอบครัวหรือว่ามีลูกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคนก็จะไม่พลุกพล่านไม่อะไรมาก ชีวิตคนจะไม่รีบไม่ร้อน ไม่อะไรเลยเตาะตอนยองเอาง่ายๆ แต่ว่าวันนี้เพราะว่าด้วยความความฟ้าครึ้มแล้วก็เมื่อวานนี้ฝนตก มันก็เลยเอ่อน้ำจะยังไม่ใสเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวจะไปเอ่อมันชื่อ BEAU VALLON Beach beach แรกที่เราจะไปกัน เดี๋ยวจะไปหาที่ลงกัน แต่อย่างที่บอกตอนนี้เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณครับ นี่คือ English Burger โอเค ตอนนี้เราอยู่หน้าหาดบาบิลอนบาบิลอนบาบิลอนบีชนะครับ แล้วก็อยู่ที่ร้านที่ชื่อว่าเอ่อ Wooden House มากินกาแฟก่อน นี่ยังไม่เสร็จนะเนี่ย <laughs> นี่นี่แวะพักก่อนยังไม่ได้ไปอ้าวไปไหนอะ ไปเดินเล่น
ไปดูช้อปปิ้งค่ะ
ช้อปปิ้งอ่ะเชิญค่ะ ไปค่ะไปค่ะ
คนแก่เขาต้องช้อป
<laughs> ตอนนี้เราก็เดินอยู่ริมชายหาดของ บาบาโลนบีชนะครับ หลังจากที่ซื้อกาแฟเสร็จก็ มาเดินดูของ อารมณ์เหมือนหน้าชายหาดพัทยาบ้านเรานะ แต่ว่าหาดบาบาโลนบีชมันก็ยาวไปรอบเลย ถ้าจะสังเกตเห็นนะเพื่อนๆคือรถที่เขาใช้กันน่ะ มันจะเป็นรถเล็กทั้งนั้นเลย ส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์เป็นฮุนไดอะไรแบบนี้ เพราะว่า ถนนมันค่อนข้างคดเคี้ยว เล็ก แล้วก็ขึ้นลงรถสวนกันถนนมันไม่ได้เลนไม่ได้ใหญ่นะฮะอืมตอนนี้ก็มาดูที่ช้อปปิ้งนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าสาวๆเขาจะซื้ออะไรกัน ได้อะไรปะ จะเอาอะไรปะไม่เอา ดูเฉยๆเนี่ยเหรอ
มีมาครบค่ะพร้อม
เออใช่ มันมีเหมือนเป็นแบบถักลูกปัดน่ะกระดุม What's up
ฮัลโหล
Hello <laughs> เหมือนจะหิวข้าวเดี๋ยวนะ เจอร้านนะฮะ Golden Fry Fish and Chip Beef Chip อ๋อ Beef Chili with rice Beef Chili with rice อืมไส้กรอกก็น่ากินนู่นนะฮะ Pork chili อ๋อ How much เท่าไหร่อ่ะ
ลูกละสามสิบลูกละยี่ห้านี่ลูกละยี่ห้า
สามสิบ local What's the difference? Just a size?
เก้าสิบบาทไซส์ใหญ่
อ๋อ
ยี่ห้า
ลอง small ดูก่อนก็ได้
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าบาท
ก็รสชาติเผื่อมันเจ็ดสิบห้าบาท
เออยี่ห้าสามเจ็ดสิบห้า
นั่นเก้าสิบ
อ๋อเก้าสิบ
เอานี่ลูกหนึ่งวะ
Nice, right? Sweet.
ยายลองกิน
เออ try one, try one. มีเอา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 อันหนึ่งก็ได้ครับ
เอาว่า
อ่า
เบียร์ป่ะ
เฮ้ยมะพร้าว
เอาลองก็ได้
ลูกแค่นี้นี่นะ
หนูทำไมไม่เอากล้วยอนนท์ว่าที่มันมีเขียวๆหน่อยน่ะหวีรองสุดท้ายอ่ะ
นั่นไง วิอันนี้มันดูอ้วนดิ อ่าฮีเฉาะแล้ว
สองวันคู่นะ โน่นน่ะ เขียวๆมาผสม เดี๋ยวก็ลง
ตุ ตุ
ลงมาเรื่อย บาทอ่ะ
ลองชิมดูสิไอ้ลองชิมดิ
ก็หวานอยู่นะแต่ว่า
อ่ะก็
ก็ธรรมชาติไง
ไม่เท่าไทยไหนละโอ้ยคุณนายก็ไปกินอยู่เมืองไทยเลยไป
ไม่เหมือนบ้านเรา
เอาไหมอีกลูกนึง
อ้าวมึงก็ลองแดกเสกกันก็
ทูฟอร์
ก็ได้อยู่
ปรากฏว่ากลิ้งลงข้างล่าง
จิ้ว อุ้ยเนื้ออ่อนอยู่ โอเค thank you ไม่มี อ๋อมี spoon อยู่ thank you sir bye bye ตอนนี้ก็ เอ่อถึงที่หมายแล้วนะฮะ เอ่อเป้าหมายของวันนี้จริงๆจะมาที่เอ่อ Sunset Beach Hotel พอไปถึงข้างหน้าปิด ปิดรั้ว ก็เลยโทรไปหา ปรากฏว่า <laughs> ปิดให้บริการมากว่าหนึ่งปีแล้ว <laughs> ไม่เช็คก่อนก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็เลยมาจบที่นี่นะครับ โรงแรม Hilton เป็นเอ่อ private villa เริ่มต้นคืนละ สองหมื่น นะครับสำหรับ สองท่าน <laughs> เราก็มาใช้ facility เขาเอา เราก็มากินข้าวเที่ยง แล้วก็มากิน drink กินอะไร แล้วเราก็เอาบรรยากาศ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน ไป อันนี้ก็คือเป็น Facility ให้สำหรับคนที่พักอยู่ในโรงแรมนะครับ สามารถพายคายงคายักนู่นนี่นั่น แต่ว่าไม่มี lifeguard นางเขียนเอาไว้ ตัวใครตัวมันเด้อ your own risk วาซาน เฮ้ย
กลัวลูกกลัวเมียเขาหาย กลัวลูกหายกลัวลูกหายนะเมียคอย กลัวลูกหายเมียช่างมันเถอะ
โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะครับ กำลังหาข้าวกินก่อนที่จะกลับไปที่บ้าน ตอนเย็นคนจะเริ่มเยอะละ มีดนตรงดนตรี คงกลับมาร้านเดิมไม่แหละ <laughs> ดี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  โอเค โอ้โห เสียง ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือมาซื้อข้าวกินแล้วก็มีแก๊ง โตเกียวดริฟต์จริงๆ ตอนกลางวันไม่เสียงดังมากนะ เดี๋ยวให้ดูวิว นี่ แล้วก็มีบาร์อยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ร้านที่ผมซื้อมันเป็นร้านเหมือนแบบขายพวกสเต็กเนื้อผัดหมูผัดอะไรประมาณเนี้ย คนขายเป็นคนเอ่อเนปาลเอ่อรสชาติก็เลยได้อยู่ ถือว่าดีเลย วิวโดยรอบนะครับ คนกำลังพอดีเลยนะ ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไป น้ำก็ใส เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวพาไปดู ทรายละเอียดมาก ไม่ค่อยมีเศษอะไรนะครับ สบายเท้า อู้ยน้ำทะเลก็อย่างที่เห็น ไอ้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  คือดี แล้วก็ ไอ้ Blue Vallon เนี่ย มันก็จะเป็นที่สำหรับให้ อุ้ยน้ำเย็น น้ำเย็นมาก เป็นที่สำหรับให้คนที่จะไปทัวร์เกาะอ่า พรัสลินใช่ไหม แล้วก็เลเลดิกเลดิก ขึ้นเรือนะครับ ก็จะมีไกด์ทัวร์มีอะไรตรงนี้ด้วย ขับรถมานะครับ จากที่ที่เราอยู่อ่ะก็คืออยู่ในเมืองแหละ แต่ว่าเราอยู่บนเขาอ่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีไม่เกินนี้ แต่ว่าทางมันค่อนข้างชันและคดเคี้ยวอย่างที่บอกนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละ นะสำหรับวันที่สองของ การอยู่ที่เอ่อ seychelles เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาน้องสาวไปอาบแดด นะจ๊ะ เออ เดี๋ยวขอนั่งก่อน เพราะวันนี้จริงๆตั้งใจจะไปอาบแดด แต่ว่าเวลามันไม่ค่อยได้ ไปไหนมาไหนออกแต่เช้านะครับ เพราะว่าฟ้าน่ะ อุ้ยหิว นั่งไม่ได้ นั่งได้ปะ ฟ้ามันปิดไว ฟ้ามันปิดค่อนข้างไว เกาะตรงนั้นน่ะ คือมีแต่นี้ตลอดเลย เมฆลงตลอดเลย งงเหมือนกัน อืม โอเค น่าจะประมาณนี้แหละนะ One Day with Kevin วันนี้ สั้นๆ ง่ายๆ สบายๆ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปอาบแดดกันนะ ที่ beach อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน โอเค วันนี้คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้เควิน สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ